สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทาน รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ดอกแก้วกาญจนานะคะ สวยๆเลยนี่ค่ะ ใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 65 เซนติเมตรค่ะจำนวน 4 เส้น และริบบิ้นเบอร์ 2 ขนาดความยาว 35 เซนติเมตรจำนวน 8 เส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์ 2 ค่ะ ขนาดความยาว 45 เซนติเมตรค่ะจำนวน 2 เส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว 65 เซนติเมตรนะคะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณ 3 เซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่ 1 ค่ะจับมา เส้นที่ 2 สวมมาในเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 สวมมาในเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ค่ะ สอดมาในรูที่ 1 ค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่ 3 ขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบน เส้นที่ 2 พับเฉียงลงมา เส้นที่ 3 พับเฉียงมาค่ะ เส้นที่ 4 ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่นะ เราจะได้ริบบิ้น 8 เส้นแบบนี้นะคะ เอาเส้นที่ 1 ค่ะ จับขึ้นมา เส้นที่ 2 ทับเส้นที่ 1 เส้นที่ 3 ทับเส้นที่ 2 เส้นที่ 4 ทับเส้นที่ 3 ค่ะ นี่ค่ะ นะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ 4 เส้นอยู่ด้านบนแบบนี้ เอามือช้อนที่ฐานไว้นะคะ โป้งกับนิ้วชี้จับ4เส้นด้านบนไว้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนนะคะ นะเราจะเหลือริบบิ้นนะคะ4เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2 เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่3ค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะคะ จับริบบิ้นขึ้นมา1เส้นค่ะ นับ 1 2 3 4นะคะ พาดข้าม4เส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้าม4เส้นค่ะ พาดข้าม4เส้นไป พาดข้าม4เส้น นะคะ เราจะเหลือริบบิ้น4เส้นสุดท้ายนี้นะ เอาเส้นนี้ค่ะจับมา สอดเข้าไปในรูที่1 เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่1ทะลุรูที่2เส้นถัดมา สอดรูที่1ทะลุรูที่3เส้นสุดท้ายค่ะสอดรูที่1ค่ะทะลุรูที่4 1 2 3 4นี่นะคะลอดมาแบบนี้ นะพอเสร็จแบบนี้แล้วก็ดึงค่ะ ดึงไล่ทีละเส้นนะคะไล่เรียงทีละเส้นนะ ริบบิ้นจะได้ไม่เบี้ยวนะคะค่อยๆดึงทีละเส้นไปค่ะ นี่ค่ะ นี่นะคะพอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะ หรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนค่ะ ก็ได้นะคะใส่เหรียญที่หลังได้นะ พอเสร็จแล้วเราก็สอดลอด3เส้นไปค่ะ1 2 3นะคะ สอดลอด3เส้นไปตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แบบนี้แล้วก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นมานะคะพับมาด้านหลังนะ แล้วก็พับกลับไปด้านนี้ค่ะสอดหน้าเส้นตัวเองนะคะลอด4เส้นนะ คะ1 2 3 4นะคะนับหน้าเส้นตัวเองแล้วนะนี่ค่ะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะแล้วก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดกลับไปเก็บค่ะลอด3เส้นไปนะคะ ลอด3เส้นไปเก็บตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 35 เซนติเมตรค่ะจำนวน 8 เส้นนะคะ สอดเข้าไปนะ นี่นะคะ 1 2 3 นะ สอดลอด 3 เส้นไปค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ พับมาแบบนี้นะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้นะคะ สอดลงไปค่ะ นี่นะคะ ดึงลงมา ล็อกแบบนี้ นี่ค่ะ พอได้แบบนี้นะคะ เราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับริบบิ้นนะคะสอดบนปลายริบบิ้นไปลอด3เส้นไปนะคะ1 2 3นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแบบนี้นะคะเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะพับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลังค่ะข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะมาสอดตรงนี้ เราสอดลงเป็นเส้นสีแดงนะคะสอดคล้องเส้นสีแดงนะคะดึงมาแบบนี้ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะเราจับตะแคงนะคะพับริบบิ้นขึ้นด้านบนค่ะ พับลงด้านล่างนี้นะคะข้ามหนึ่งเส้นนี้นะมาสอดตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ สอดในกลีบนี้นะคะ เส้นนี้นะหน้ากลีบแรกนะทะลุลงด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ ทำแบบนี้ เราก็จะได้กลีบแบบนี้นะคะ พับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว 45 เซนติเมตรค่ะ จำนวน 2 เส้น จับสอดขึ้นด้านบนค่ะ นะคะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้นิดนึงนะคะ จับพับลงมาแบบนี้ ต่อลงมา นี่ค่ะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ สอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป นะคะตัดปลายริบบิ้นทิ้ง เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกแก้วกาญจนาค่ะสวยๆของเราค่ะก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ